วัดบางจากเนี่ยก็จะมีจุดที่ว่าให้เราทำบุญอ่ะเยอะมีไฮไลท์หลายอย่างหลวงพ่อโตท้าวเวสสุวรรณไอ้ไข่มีพญานาคลอดโบสถ์คือมาที่เดียวอ่ะได้กลับไปหลายอย่างเลยนะขอให้คลิปนี้เป็นสะพานบุญบอกต่อให้ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ให้ตามมาสักการะบูชาจากคลิปของเราให้เป็นแบบบุญส่งทอดไป สวัสดีครับอยู่กับผมนะฮะช่องสี่แยกซอยเจ็ดนะครับวันนี้เป็น vlog พิเศษนะฮะวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะฮะไปมูอยู่แถวปริมณฑลนะฮะจังหวัดนนทบุรีนะครับและเพื่อนๆของผมเนี่ยได้รอกันอยู่ที่จุดหมายแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปที่ไหนกันนะฮะอยากรู้ว่าไปไหนเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องสี่แยกซอยเจ็ดให้ด้วยนะครับชื่อช่องใหม่ของเราเป็นไงนะฮะบอกเลยว่าต้องสี่แยกซอยเจ็ดเท่านั้นถ้าเป็นสี่แยกซอยอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้นะครับก็ไปดูนะฮะว่าคลิปนี้เราจะไปที่ไหนกันไป
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดบางจากนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ที่สุดในนนทบุรี สร้างโดยชาวมอญนะสมัยที่ชาวมอญเนี่ยอพยพมาในเมืองไทยนะครับ
ไปมีความรู้ซะแล้วเป็นี่ไงไม่
เป็นไง น สร้างแต่ 2365
แน่นมากนะครับบอกเลยอ่านมาเยอะ
ปี ชื่อเดิมนี่วัดบางภูมินะครับ แต่ไม่ได้อยู่ที่นี่
เพราะอะไรถึงไม่ได้อยู่ที่ตรงนู้น
ตอนแรกอยู่ที่อื่น แต่ว่าตรงนั้นเป็นที่ลุ่ม เขาก็เลยย้ายมาสร้างตรงนี้ เปลี่ยนชื่อเป็นวัดบางจาก จนถึงปัจจุบัน ที่นี่ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเราศรัทธา
ให้เลือกสักการะบูชา
ให้เลือกเลย ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศ
ช้างสามเสียน
พระพิฆเนศไม่มี
แล้วก็ มี
มีเหรอ เอาดี
พระราหู มีไข่
หลวงพ่อบุญ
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 แล้วก็มีองค์อะไรนะที่ใหญ่ที่สุด
หลวงพ่อโต
ใหญ่ที่สุดในนนทบุรี
แปะลงสีด้วยครับ
ริม แม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
และนี่ที่สำคัญเลยสำหรับใครที่เอารถยนต์มานะฮะตรงเนี้ยเขามีให้ลอดท้องช้างด้วยขับรถลอดท้องช้างนะเพื่อแคล้วคลาด
ใช่แต่เลนมันจะแคบหน่อยนะ <laughs> อย่าไปเฉียวขาก็คือวันเนี้ยที่ตั้งใจมาว่าไม่ใช่ว่าอะไรนะ
ใช่
จะมาบนไง ยอด subscribe เราจะได้เพิ่ม ก็คือทุกคนดูแต่ไม่ได้กด subscribe พวกเราเลยอะ
ไม่อยากจะซีซัวพูดนะคือถ้าแบบถ้ายอดมันปังๆอ่ะกายเพื่อนผมมาที่ชื่อติ๊กอ่ะทำอะไรสักอย่าง <laughs> ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านแบบว่าโดนบันดาลจริงๆนะถ้าถึงเอาแบบยากๆไปเลยแสน sub ก็ได้แสน sub เนี่ยเพื่อนผมอ่ะติ๊กคณิตปิ่นคำอ่ะครับต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ช่องหรือว่าเพื่อกลับมาสักการะบูชาที่วัดนี้นะฮะ
โอเค แต่ยังไม่บอกว่าทำอะไร
ยังไม่บอกว่าอะไร
โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปกินข้าวก่อนดีกว่าก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
จัดไปกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
อิ่มท้องแล้วก็ไปอิ่มบุญกันต่อโอเคครับจัดไป
จ้า นี่ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูของทางร้านนะครับส่วนมากเนี่ยสัตว์เลือกเย็นอาจจะชอบกินผมก็เป็นครึ่งบกครึ่งน้ำเหมือนกันผมก็กินได้เหมือนกัน
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
นี่เอาไว้คนชิม
ไม่ได้นัดกันไว้อย่างนี้เลยอ่ะ
นี่อะไรกูเป็นพี่มึงกูกินให้มึงดูได้
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง อยู่ที่มือ
อยู่
นี่
อยู่ที่มือ
ที่มืออยู่ที่มือ
มืออะไรโอ้
อ๋อมันจริงไปแล้ว
โอ้นี่ไง
อี
อยู่นี่
ยัง
ขมับแม่ง
นี่ยัง อ่านปลาอ่านปลาอ่านปลาไม่ควรเด็กๆอย่าดูเป็นตัวอย่างนะครับ
ปลาไม่ให้หมา
นี่ฮะแล้วตอนนี้สมาชิกเราก็เพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับติ๊กก๋วยจั๊บมาแล้วนะครับ
ครับผมเอ้าก๋วยเตี๋ยวห้อยขามันเป็นกับข้าว
ไม่มันก็มีหลายอย่างไงเพื่อนมีหลายเมนูแต่ว่าชื่อร้านน่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขาผมคิดว่าถ้ามากินแต่ก๋วยเตี๋ยวมันก็ธรรมดาไปครับเราก็เลยลองสั่งอะไรหลายๆอย่างนะอันนี้ก็จะเป็นสตอผัดกุ้งสดแล้วก็มีส้มตำปูปลาร้าคือไปที่ไหนอ่ะขาดไม่ได้มันอยู่ในสายเลือดก็จริงๆแล้วมันก็ต้องสั่งใช่ไหมตำปูปลาร้าแล้วก็มีหมูสามชั้นทอดพริกเกลือยำหมูยอ ต้มยำรวมมิตรน้ำข้นแล้วก็ปลากระพงเห็นไหมอ่ะลองราดน้ำปลาไป
นี่น้ำปลา
ใช่
โน่นน้ำเชื่อม
น้ำปลา น้ำเชื่อมมา
เขาเคี่ยวกับน้ำตาล
เอาเชี่ยจริงๆอ่ะเราไม่ได้สั่ง7อย่างเราสั่งมา1 2 3 4 5 6สั่ง6อย่างแต่ว่าที่ร้านเขาแถมปลาทับทิมราดพริกดูทุกคนอาจจะถามว่าเอ้ยกับข้าวเนี่ยมึงไม่ได้เข้ากันกับส้มตำเลยนะแต่จริงๆเราก็ต้องสั่งใช่ไหมส้มตำปูปลาร้าขาดไม่ได้
ปกติไม่ค่อยเห็นพี่อาร์สั่งพี่อาร์ไม่ใช่คนไทยเนี่ย
จริงๆแล้วเป็นคนมอญ
อ๋อมอญที่แบบว่าอพยพมา
ใช่พ่อเป็นมอญ
แม่
ผ้าห่ม
น้องสาว
มอญคาง
อันนี้ไม่ได้มอญแท้ๆเลย
อ๋อก็ยังมีเชื้อสายต่างประเทศด้วยครับพ่อ USA
แม่
USB ก่อนจะกินข้าวนี่ฮะเราต้องกินแบบอะไรแซ่บๆเอาอะไรแซ่บๆก่อนดีโห
พริก
นั่นมาถึงก็ยังอ่ะขอหนึ่งคำปลากระพงทอดน้ำปลา
ปลาพงทอดปลา
โหคำเดียวอิ่มเลย บรรยากาศอย่างนี้กินข้าวนี่ลมเย็นเนี้ยดีเนี่ยหลังจากกินข้าวเสร็จนะครับเทปนี้เป็นเทปพิเศษนะฮะก็คือกินข้าวเสร็จในช่วงรายการของอาร์ตอีอาร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยไปทำบุญด้วยสายมูนะฮะเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับที่วัดบางจากจริง ๆ แล้วร้านเนี่ยก็คืออยู่หลังวัดบางจากเลยนะวัดบางจากเนี่ยก็จะมีจุดที่ว่าให้เราทำบุญอ่ะเยอะมีไฮไลท์หลายอย่างหลวงพ่อโตท้าวเวสสุวรรณไอ้ไข่มีพญานาคลอดโบสถ์คือมาที่เดียวอ่ะได้กลับไปหลายอย่างเลยนะเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปมูกันดีกว่าว่ามีอะไรมั่งนะครับ
เยอะเลยวะ อะไรนะ มีเช่าปะ
ก็สำหรับโดยรวมของอาหารนะก็ถือว่าเป็นในระดับที่ว่าเราไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะก็คือลิ้นเราไม่เหมือนกันใช่ไหมครับก็ผมชอบในบางอย่างแล้วกันอย่างเมนูที่ผมแนะนำเนี่ยก็สตอผัดกุ้งสดแล้วก็
ไม่ทำเหมือนพี่ ครับผม
3ชั้นทอดพริกเกลือต้มยำกินได้ก็จะมีปลาทับทิมกับปลาผงนึ่งมะนาวใช้ได้
ครับผม
ปลากระพงราดน้ำปลา
เอ้ยปลากระพงทอด
แล้วเปลี่ยนเมนูให้เขาอีก
ปลากระพงทอดน้ำปลากับปลาทับทิมราดพริกกินได้แล้วก็ส่วนถ้าใครชอบสายส้มตำหรือว่าชอบยำเนี่ยอันนี้คือผมสั่งมาแค่ยำหมูยอกับส้มตำนะอันนี้มันก็อยู่ที่แล้วแต่ลิ้นคนด้วยแหละแล้วแต่ปากด้วยนะเอาเป็นโดยรวมก็อยู่ในระดับนี้พอใช้ได้ครับสำหรับผมนะที่ขาดไม่ได้เลยมาต้องสั่ง
แหมถูกกฎหมายหน่อยพกเลยนะ
กิน <laughs> เขาแถมกระบอกให้65 บาทได้กระบอกเลยนะน้ำตาลสดกระบอกใหญ่ ดวง
ไม่ใช่แล้วพี่อาร์ตไม่ใช่แล้วดูดแค่หลอดพอไฟไม่ต้อง
อ๋อโทษทีอุ้ยเอามี mark ไว้ให้ด้วยเอ้ยมี mark โจไว้ให้ด้วยอ่ะ เอ้ยมี mark โจด้วยอ่ะเนี่ยที่มาร้านเนี้ยเขาไม่ได้จ้างไม่มีการจ้างไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะครับคือเรามากินเราจะมาทำบุญด้วยก็เลยแวะมาร้านนี้นะฮะแต่ว่าไม่รู้อ่ะน้ำตาลสดอ่ะมาต้องสั่งกลับไปอ่ะมึนแน่
เนี่ยอยู่วั ดบางจาก เฮ้ย
<laughs> กินหมดเนี่ยมึนแน่
อันนี้บ้อง
นี่ก็คือวิหารของพระราหูนะครับพระราหูเนี่ยเป็นเทพนพเคราะห์นะครับเรื่องของการสะเดาะเคราะห์นะครับใครที่ดวงตรงดวงตกหรือว่าทำไม่ให้ดวงของตัวเองเนี่ยตกต่ำนะฮะต้องมาไหว้พระราหูที่นี่นะก่อนเราจะลงโบสถ์เนี่ยเดี๋ยวเราไหว้ท่านก่อนนะครับ มีปล่อยกระรอกแล้ว
พี่อันนี้ปล่อยกันแล้วเหรอ
นึกว่าปล่อยกระรอกกะแล้วเมื่อกี้กะเดินเข้าไปถามแล้วปล่อยกระรอกก็แหละปล่อย นี่นะครับที่เห็นเพื่อนผมเนี่ยกำลังสวดอยู่ไม่ใช่ว่าสวดนานหรือว่าเข่งหรืออะไรจริงๆแล้วสะกดคำอยู่ภาษาบาลีอาจจะยากสำหรับเขานิดนึงนะต้องขออภัยด้วยนะครับถ้านานเกินไปนะครับ มานี่เร็วติ๊กเดี๋ยวหลง นี่ก็ถึงทางลอดลงโบสถ์แล้วนะครับ นี่ขึ้นมาจากทางลอดโบสถ์ขึ้นมาแล้วนะครับข้างล่างก็จะเป็นเหมือนการก่อสร้างของใต้โบสถ์นะฮะยังไม่ค่อยเสร็จอะไรมากมายนะดูจากทรงข้างล่างแล้วนะนี่เลยต่อด้วยเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับอยู่หน้าโบสถ์ที่เราลอดเมื่อกี้นะฮะจะมี2ด้านนะครับด้านซ้ายและด้านขวานะครับจะเป็นองค์ทองนี่จะเป็นปางหน้าเทพ ส่วนก็ตรงนั้นจะเป็นสีดำเป็นปางหน้ายักษ์นะครับถ้าเราจะไหว้นะครับก็ไหว้ได้ทั้งสององค์เลยทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับคาถาบูชามีไว้อยู่ตรงหน้าท่านแล้วนะครับแล้วก็ถ้าจะเสี่ยงโชคก็มีองค์มหาสมบัติให้ด้วยมีทั้งสองด้านเลยนะครับ
โอ้พี่อาร์ต พี่ทำบาปเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วพี่หยอด20 บาทเองเหรอ
ก็พูดเยอะไปเดี๋ยวเขารู้ ครับผมตอนนี้ก็อยู่อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดรวมของฤาษีนะฮะมีหลายปางด้วยนะครับ มาแล้วต้องเอาให้สุดนะฮะต้องบูชาต้องสักการะให้ครบทุกจุดนะครับสำหรับใครที่มานะฮะบอกเลยมาวัดนี้วัดเดียวคุ้มอิ่มบุญแน่นอน ก็เมื่อกี้นะครับที่ได้ไหว้สักการะบูชาอยู่ตรงนี้นะก็มีป้าที่เขาดูแลอยู่ตรงเนี้ยก็บอกว่าดอกไม้เนี่ยตรงเนี้ยหรือว่าทุกจุดอ่ะไม่มีการเวียนนะครับใช้แล้วก็เปลี่ยนใหม่ให้ตลอดสำหรับคนที่มาเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะได้ดอกไม้เวียนทุกจุดนี่เขาเปลี่ยนตลอดเขาอยากให้เราได้สิ่งใหม่ๆกลับไปด้วยนะครับในเรื่องของดอกไม้นะฮะก็ไม่มีเวียนทุกจุดใช่ไหมเน้นย้ำแล้วว่าทุกจุดนะครับ อ๋อก็ดูแลดีเลย ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ถ้ำนะครับ เพื่อที่จะลอดไปดูถ้ำของพ่อปู่นาคานะฮะหรือว่าถ้ำพญานาคนะฮะมีทั้งพระราหูพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็องค์เทพต่างๆในนี้นะฮะนี่เป็นถ้ำนะนี่เป็นป่าทางมังกรนะครับไม่มังกรหรอกน่าจะเป็นพญานาคมากกว่า
เทพต่าง
จริงๆจะถ่ายดูข้างนอกแล้วแต่ว่าทางเข้าห้ามออกเข้ามาแล้ว
ตรงถ้ำตรงนี้จะติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ถ้าเราออกจากตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็นหลวงพ่อโตเราเข้าไปดูข้างในนะ นี่ครับทางเข้าปู่นาคานะครับ เข้าไปสักการะปู่นาคานะครับถ้ามาในช่วงที่น้ำขึ้นนะ ถ้าในช่วงที่น้ำขึ้นเนี่ยน้ำจะแบบเราจะต้องเดินผ่านน้ำลุยน้ำเข้ามาเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเกือบจะ6 โมงแล้วนะฮะเราโชคดีมากเลยนะครับที่มาในวันนี้นะครับมีการรำถวายนะครับพ่อปู่ที่เราไหว้กันไปนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพะโย เอ้ย เจ้าพยัง เอ้ย เจ้าพญา
เฮ้ย
ถูกแล้วครับ ก็ทางนู้นก็จะเป็นฝั่งนู้นเป็นเกาะเกร็ดใช่ปะ
ใช่ใช่นู่นเห็นเกาะเกร็ดอยู่
ฝั่งนู้นก็จะมีพวกอาหารอะไรพวกนี้เยอะเลยนะ
นู่นเกาะเกร็ด
เอาละครับก็จบคลิปดีกว่านะ
ช่วง
อาจจะมีบางที่ที่เราไม่ได้เข้าเพราะเขาปิดเนี่ย
ใช่เราไปติดลมกับการ
ก็
กินข้าว
กินอาหารด้วย
มีก่อสร้างด้วย
เขาเรียกอะไรบูรณะมา
บูร ณะซ่อมแซม
วันนี้อิ่มบุญเลยอ่ะก็คือมีครบทุกอย่างนะครับใครอยากลองมาก็มาได้ทำบุญเสร็จแล้วก็ข้ามไปเกาะเกร็ดไปกินอาหารอร่อยๆอาหารไทย
ก็ตรงนี้ก็เป็นอาจจะว่าสุดท้ายก็ได้เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำของปู่นาคานะครับแล้วข้างบนก็เป็นสมเด็จพระพุทธมงคลชัยนะฮะก็หรือหลวงพ่อโตนะฮะพระทองคำที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้เลยก็ว่าได้นะครับอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
หลวงพ่อโต สี่แยกซอยเจ็ดเนี่ยก็จะมีมูเรื่อยๆดีกว่าเราต้องเดินสายทำบุญแล้วเพราะว่ายอดไลค์ยอด subscribe จะได้เพิ่มขึ้นนะครับ
ใช่เพราะคลิปนี้เขามีขอไว้นะขอพรแบบว่าถ้าคลิปนี้ปงมีปังขอให้คลิปนี้เป็นสะพานบุญบอกต่อให้ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ให้ตามมาสักการะบูชาจากคลิปของเราให้เป็นแบบบุญส่งทอดไป
ก็เดี๋ยวไว้รอชมต่อไปว่าเราจะไปมูที่ไหนกันต่ออยากฝากทุกคนด้วยนะครับนิ้วเล็กๆน้อยๆกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับพวกเราสี่แยกซอยเจ็ดด้วยนะครับผม
คลิปนี้ยังไงก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะครับอยากให้ไปมูวัดไหนหรือว่าที่ไหนสถานที่สำคัญสำคัญนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยแล้วเดี๋ยวพวกเราตามไปมูกัน
ครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
แล้วเขาบอกเชียงใหม่อะพี่
เชียงใหม่ก็ไปดิเครื่องบินโด
เชียงใหม่ โอ้ถ้าเชียงใหม่อ๋อไม่เป็นไรเรามีสปอนเซอร์
เซอร์นี่ผู้สนับสนุนนะพี่
หัวหน้ากูนี่แหละ
โอ้พี่ไม่รู้เกลือแร่อะ
หวานเจี๊ยบเลยเกลือแร่อะไรอย่างเงี้ย
เอาใหม่เดิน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 ใหม่เดิน เดินเดินใหม่ อ๋อไม่ต้องกลัวเรามีผู้สนับสนุนอยู่แล้วฮะสปอนเซอร์โอ้เลิก
ไม่ต้องกลัวเรามีสปอนเซอร์อยู่แล้วครับ
อ๋อสปอนเซอร์นี่ใคร